สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อวันเกิดของน้องที่พูดถึงในวันนี้เนี่ยแหละนะครับก็ อาจจะเห็นว่ามันมีผลรายชื่อผลงานของน้องอยู่แล้วก็มีชื่อของน้องตัวบางๆอยู่ตรงนี้นะครับก็ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องก็คงจดจำกันได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ น้องมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 และถ้าว่ากันตรงๆน้องก็คือ หน้าต่างบานแรกของวง BNK48 ที่ทำให้ทุกคน คนทั้งหลายที่ไม่รู้จักวง BNK48 มาก่อนเนี่ยรู้จักวง BNK48 ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า น้องคือ center เพลงหลักของวงคนแรกเพลงเดบิวต์ของวงคนแรกเพลงไอตากาต้าเพราะฉะนั้น จะบอกว่าน้องไม่ใช่หน้าต่างของวงมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องให้เกียรติน้องในฐานะที่ น้อง เป็น center เพลงเปิดตัวของวงนะครับ อ่ะแล้วก็ วันนี้นะครับในฐานะที่เป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 24 ปีของน้อง มิวสิกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะนำเรื่องราวดีๆของน้องมิวสิก มาเล่าสู่กันฟังใน part ของ หลังจากการจบการศึกษาของจากวง BNK48 ไปนะครับว่าอ่ะ ช่วงนี้น้องมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากกันอยู่แล้วนะถ้าพูดถึงมิวสิกก็ต้องบอกแหละว่าน้องแบบ มีสิ่งดีๆมาฝากกันอยู่ตลอดแหละเนาะด้วยความที่นิสัยน้องก็เป็นเด็กที่ นิสัยดีมากๆนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติคนอื่นอยู่ตลอดเนี่ย แน่นอนผมก็ ไม่ทิ้งน้องไปไหนแน่นอนในความดีของน้องนี้ก็ต้องสนับสนุนน้องต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องที่อยากจะพูดถึงน้องมิวสิกในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่ะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่ สรุปมาให้ฟังกันได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจน้องมิวสิก มากๆเลยก็คือ น้องบอกดูเท่าที่สังเกตไป มองเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าน้องยังรักในการเป็น ไอดอลอยู่นะครับถึงแม้ว่า ตัวของน้องเองจะออกตัวว่า จำตอนนี้จำท่าเต้นเพลงมิวสิกี้ไม่ได้แล้วก็ตามนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้น้องลองฝึกเต้นจริงๆน้องจำได้อยู่แล้วนะครับและน้องก็ยังให้เกียรติว่าอาชีพไอดอลเนี่ยเป็นการที่สร้างให้น้องได้ มีคนรู้จักน้องขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานนี้น้องก็ยินดี มาทำอยู่แล้วนะครับผมจำได้มันมีงานหนึ่งที่มิวสิกเป็นแขกรับเชิญแล้วน้องก็ ไปเต้นเพลงไอดอลญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหอันนั้นเต้นอยู่คนเดียวบนเวทีเลยแบบเฉิดฉายมากๆนะครับ แบบชอบประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ไม่กี่วัน มานี้นะครับจริงๆก็หลายวันแล้วล่ะนะครับก็ในงาน Japan Expo ที่ ผ่านมาเนี่ยน้องก็เป็นหนึ่งใน ศิลปินที่ได้ ไปร้องเพลง หลักของงานนะครับก็ โอ้โหไม่ใช่ร้องคนเดียวนะร้องรวมกันหลายๆคนก็มีอดีตสมาชิกวง BNK48 แล้วก็ CJM อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็คือคุณไข่ลตาอิสุตาดินะเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นก็มีวงอื่นๆอีกนะครับ มารวมร้องกันนะครับเสียดายว่าผมป่วย ไม่ได้ไปแต่ดูจาก เทป คลิปอะไรต่างๆที่ถ่ายมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห มิวสิกเฉิดฉายมากๆนะครับก็สัมผัสได้เลยว่า น้องยังรักแล้วก็ให้เกียรติ อาชีพไอดอลอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับประทับใจมากๆจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งต่อมาที่ผมรู้สึก ประทับใจในตัวน้องมิวสิกมากๆเลยก็คือ การที่น้องเนี่ย ไม่ทิ้งคนที่ รักแล้วก็ผูกพันกันมา จากก็พูดตรงๆว่าตอนนี้น้องจบการศึกษาจากวง BNK48 และก็เหมือนกับว่าไปเริ่มเส้นทางใหม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่และนะครับแต่น้องก็ไม่ลืมว่าน้อง เติบโตมาได้เพราะใครน้องมีทุกวันนี้เพราะใครและใครที่ผูกพันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับอย่าง ในเห็นชัดเจนเลยนะอันอื่นก็เป็นแบบ สิบปากว่าไม่เท่า นะแต่แบบมันก็ไม่เท่าตาเห็นนะผมก็เห็นด้วยตัวเองจากงานงานหนึ่งก็คืองาน คอนเสิร์ตแกลด ของซัดจังนะครับซึ่งก็เป็นน้องรักของน้องมิวสิกนี่แหละนะครับก็ เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าน้องมิวสิกมาร่วมงานคอนเสิร์ตของซัดจังในงานนี้ด้วยนะครับซึ่ง มันก็มีบนเวทีมันก็มีช่วงหนึ่งที่ มีการสัมภาษณ์กันนะครับแล้วก็มิวสิกก็พูดออกมาเลยว่า ขอให้ซัดจังบอกเถอะถ้าบอกมายังไงพี่ก็ต้องมาร่วมงานหนูอยู่แล้ว นะครับซึ่งโอ้ผมฟังประโยคนี้แล้วผมแบบประทับใจอ่ะประทับใจมากๆเลยคือ มันแสดงให้เห็นเลยว่ามิวสิกเนี่ย ให้ความสำคัญกับซัดจังมากๆจริงๆนะครับคือ พอซัดจังชวนมาคือเหมือนขอให้บอกอะไงฉันก็มาฉันต้องมาแน่ๆนะครับคือถ้าย้อนหลังกลับไปนิดนึงเนี่ยก็จะ ทุก หลายคนถ้าติดตามทั้งสองคนนี้อย่างละเอียดเนี่ยน่าจะทราบดีว่า สองคนนี้สนิทกันมากๆอยู่แล้วบ้านก็อยู่ใกล้กันแล้วก็ตอนที่สัจจังยังเด็กอยู่เนี่ย สัจจังยังขับรถไม่ได้เองมิวสิกก็เป็นคนขับรถไปส่งสัจจังที่บ้านอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ สัจจังเองเขาก็รักพี่สิกมากๆนะครับจำได้เลยว่าตอน theater stage วันเกิดของมิวสิกเนี่ย สัจจังเจ็บเท้าแล้วสัจจังก็พูดเร็วพูดกับ พี่หวานพี่เป้ที่เป็นกัปตันหล่อตันทีม N5 เลยว่า ขอหนูขึ้นคอน ให้ขึ้น stage พี่สิกก่อนได้ไหมแล้วหนูค่อยไปหาหมอ คือน้องกลัวพลาดงานพี่สิกอ่ะซึ่ง สิกก็รับรู้แล้วสิกก็รู้สึกว่าพอน้องเรามีงานสำคัญขนาดเนี้ย ก็ต้องมาช่วยยังไงก็ต้องมาคือแบบ <coughs> เรื่องคิว ไม่ว่างเดี๋ยวไปเคลียร์กันทีหลังก็ได้แต่แบบยังไงก็ต้องแบบให้ ก็ต้องมาให้ได้ผมประทับใจมิวสิกตรงนี้นี่แหละนะครับแล้วก็ <coughs> นอกจากคนที่ผูกพันกันแล้วเนี่ย สิกเองก็ยังให้เกียรติแฟนคลับของสิกมากๆนะครับผมรู้สึกว่า สิกเป็นคนที่ ไม่เลือกแฟนคลับอะสิกให้เกียรติแฟนคลับหมดเลยไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับตัวเองหรือคนที่ ตามวงคนไม่ได้ตามน้องอย่างละเอียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ <coughs> สิกให้เกียรติแฟนคลับมากๆอย่างผมเองเนี่ยตอนอยู่ในวงก็ เข้าไปหาสิกบ่อยๆสิกก็แบบ ก็ให้เกียรติมากๆเวลาคุยจับมือกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ในงานคอนซัดจัง ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมไม่ได้เจอสิกมานานแล้วผมไม่ได้คุยกับสิกมานานแล้ว แล้วก็ <coughs> อยากจะคุยกับ มิวสิกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้คุยกันยังไงนะครับสุดท้าย งานคอนซัดจังขากลับเนี่ยเดินสวนกันก็ ทักมิวสิกไปนะครับมิวสิกก็แบบสวัสดีครับพี่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันเป็นประโยคสั้นๆแค่ประโยคเดียวนะผมสัมผัสเลยว่าสิกแบบ ให้เกียรติแฟนคลับทุกคนมากๆจริงๆนะครับประทับใจมากๆสิกไม่ได้แบบ เดินเฉยเมินหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแฟนคลับทักมาน้องก็ทักกลับเลยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมรู้สึกประทับใจ ในตัวมิวสิกมากๆเลยก็คือมิวสิกเป็น น้องที่ถึงแม้ว่าน้องจะอยู่การเป็นไอดอลไปแล้วเนี่ย แต่น้องก็รู้สึกว่าหน้าที่ไอดอลมันก็ยังคงอยู่แล้วน้องก็ต้อง สร้างผลงานดีๆเพื่อให้ความสุขแก่ผู้คนต่อไปนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ร้องได้เต้น ทุกวันเหมือนเดิมและแต่น้องก็สร้างผลงานในด้านอื่นๆแทนนะครับสิ่งหนึ่งที่ น้องโดดเด่นมากๆตอนนี้เลยก็คือเรื่องของการแสดงใช่ไหม นะครับที่ ตอนอยู่ในวงก็ <coughs> สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ ทุกคนมาแล้วนะครับก็คือการ ได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์สาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมหญิง นะครับแล้วก็ออกจากวงมาก็มีผลงานแสดงอยู่เรื่อยๆนะครับ หลายเรื่องแล้วนะครับอย่างตอนนี้ล่าสุดเลยก็เรื่อง ฝันของฉันคือฟันดาบซึ่ง โอ้โหต้องบอกว่า <coughs> ผมก็ดูอยู่ มิวสิกแสดงได้ดีมากๆแสดงได้เข้าถึงบทบาทมากๆดูแล้วรู้สึกว่าเป็นนักฟันดาบจริงๆนะ แล้วก็ คือเห็นเลยว่าสิกทำกันบ้านเยอะมากนะครับผู้กำกับนักแสดงอะไรเขาก็ชมกันว่าสิก ทุ่มเทกับงานมากๆจริงๆนะครับก็ ประทับใจมากกับมิวสิกนะครับในการ ทุ่มเทกับงานแล้วก็ในการให้เกียรติผู้คน อะไรต่างๆนะครับน้องยัง ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ใช้นามสกุล BNK48 ต่อท้ายชื่อเล่นของน้องแล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าน้องก็คือไอดอลที่ สร้างความสุขให้แก่ผู้คน ได้มากมายเช่นเคยโดยเฉพาะผมนะครับก็ชื่นชมในตัวน้องมิวสิกมากๆแล้วก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องมิวสิก มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ขอให้ มีผลงานดีๆมาเยอะๆได้รับรางวัลอีกนะครับแล้วก็ ขอให้มีคนดีๆเข้ามารักมาเอ็นดูหนูเยอะๆนะจ๊ะ พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ